สวัสดีครับผมโบเมโรซ่านะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดู แก้งานนิดนึงนะครับผมเจ้าคันนี้ ปกติ จะเป็นแท่นเครื่อง ตัวนี้นะครับ จะเป็นแท่นเครื่องตัวนี้ตัวที่เป็น Lifan นะครับผม อันนี้พอดีว่า ก่อนทำก็ ลืมวางแผนนะครับผมปูแผ่นนี้ไว้ด้านบน แล้วพอปูด้านบนปุ๊บความสูงของเพลานะครับผม ความสูงของเพลา มันไปขูดนะครับผมมันไปขูดพอมันสูงขึ้น เพลามันก็จะมาชิดกับแป๊บตัวนี้ครับผมอันนี้ผมก็เลยสร้างใหม่ มีเพื่อนๆถามมาว่าตอนนี้Lifanใกล้เสร็จหรือยัง อยากเห็นนะครับ ก็แก้งานนิดนึงนะครับผมก็อันนี้ก็ เชื่อมแท็ก มาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วก็เหลือ เชื่อม รอยยาวเลยนะครับผม อันนี้ตำแหน่งก็โอเคทุกอย่างนะครับผมเรื่องโซ่ความตึงหย่อนพอดีนะครับผมตั้งไว้เรียบร้อย แล้วก็ตัวเก่านี่ผม ซับบูทตรงนี้มากเกินไปนะครับผม รู้สึกว่า มันขัดใจนะครับก็เลย รื้อทำใหม่ครับผม เอาให้ดีที่สุดนะครับ งานต้องออกมาดีที่สุดนะครับไม่ใช่เป็นงานแก้ อันนี้ผมก็เลยวางแผนใหม่ สังเกตความห่างของล้อนะครับจะเท่ากันนะครับผม ตอนนี้ก็ทำหูใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ หูอันนี้ ตอนแรกเป็นมันเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันอันนี้ผมก็เลยแยกนะครับเพราะว่า มันง่ายต่อการตั้งโซ่นะครับผมขยับแท่นเครื่องขยับโซ่ขยับเครื่องไปหน้าเพื่อให้โซ่มันตึงพอดีนะครับ นี่เป็นงานแก้ใหม่ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ จะ อีกวันสองวันนะครับผมใกล้จะได้ชมนะครับเจ้าคันนี้ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ <laughs> น้องใหม่ อันนี้ก็ เพิ่งประกอบเสร็จวันนี้นะครับ แต่อันนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเบาะ เป็นโปรเจกต์ของน้องนะครับผม โปรเจกต์ของน้องนิวน้องมิวนะครับผม เป็นความฝันในวัยเด็กเหมือนกัน นี่ก็ลอง test ละ โอเคนะครับผม ก็เหลือทำสี แล้วก็ทำเบาะนะครับผมก็ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมเหมือนกันครับผมเจ้าคันนี้ของน้องมิวก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานของน้องมิวด้วย แล้วก็เจ้าคันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับผมหลังจากที่ ติดตั้งเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มขัดทำสีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ โอเค วันนี้ก็ ขอฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมนต์สร้างด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สามารถสอบถามคิวสร้างได้นะครับผม ตอนนี้ก็มี หลายคิวพอสมควร แต่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมว่าจะ มีคิวว่างตอนไหนอะไรเงี้ยครับผม โอเควันนี้โมเมโรสร้างไปแล้วครับ สวัสดีครับ